คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศนั้นมีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะครับและที่จังหวัดเชียงใหม่ครับก็มีกลุ่มแม่บ้านกลุ่มหนึ่งครับที่เขาได้มีการรวมตัวกันนะครับเพื่อรวมตัวกันแบบพึ่งพาตนเองครับในการนำผลผลิตทางการเกษตรนั้นมาแปรรูปแล้วก็จัดจำหน่ายครับและก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนั่นก็คือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมงตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายครับโดยทางคณะกรรมการนะครับโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนก็ได้มีการลงพื้นที่ครับเพื่อเป็นการเยี่ยมเยียนนะครับดำเนินงานพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับแล้วก็มีการให้ข้อเสนอแนะร่วมในการผลักดันนะครับสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมงรายละเอียดนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
เป็นโครงการที่ดีมากเพราะว่า ยังไม่เคยได้ยินโครงการนี้เพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกที่เราตั้งกลุ่มมาพอท่านลงมาเราก็ยังคิดว่าเราจะได้อะไรจากท่านมากพอเราได้ยินจากที่ท่านพูดแล้ว เราดีใจมากและหวังว่าท่านคงอาจจะช่วยเหลือกลุ่มเราต่อไปนะคะ
โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน นำโดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ในฐานะประธานคณะกรรมการโครงการ พร้อมด้วยนายสุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภาคนที่สอง คณะสมาชิกวุฒิสภา และคณะผู้บริหารของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ลงพื้นที่มายังกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมง ตำบลสันนาเมง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อรับฟังการดำเนินงานและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น รวมถึงการให้ข้อเสนอแนะแก่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมง ซึ่งเป็นการรวมตัวและร่วมมือกันของคนในชุมชน ในการดำเนินงานแบบพึ่งพาตนเอง ซึ่งยังมีในส่วนที่ต้องการการส่งเสริมจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน และการลงพื้นที่ครั้งนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ทางคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้หารือและหาทางออกร่วมกัน
เกษตรกรกลุ่มนี้ ได้รวมกลุ่มกันนะครับมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว และเพิ่งจดทะเบียนเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ถูกต้องตามกฎหมายเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพิ่งปรากฏ และการดำเนินการของกลุ่มเกษตรกรนี้ก็คือนำผลผลิตนะครับที่เป็นกลุ่มเกษตรกรเนี่ยผลิตเป็นพืชไร่หรือทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับนำมาแปรรูป เมื่อมาแปรรูปแล้วเนี่ยก็มีปัญหาประเด็นก็คือว่าหนึ่งเรื่องของคุณภาพ เรื่องของการบรรจุหีบห่อหรือแพ็คกิ้งนะครับก็มันจะต้องนำไปสู่มาตรฐานหรือนำไปสู่การจดขออนุญาตอย.นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้กลุ่มเกษตรกรยังขาดประสบการณ์ ก็จึงได้ประสานงานไปยัง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับที่มีเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคเนี่ยประจำพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมาให้คำแนะนำให้การประสานงานบูรณาการระหว่างเกษตรกรจังหวัดกับอุตสาหกรรมจังหวัดนะครับร่วมมือกันเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชน
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมงเป็นกลุ่มเกษตรกรที่มีการพัฒนาแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรหลากหลายรูปแบบ อาทิ เห็ดนางฟ้า น้ำพริก น้ำสมุนไพร ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูป เสื้อผ้า และสิ่งทอ โดยทางคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนได้แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น และให้ข้อเสนอแนะแก่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมงในด้านต่างๆ ได้แก่กระบวนการการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อเพิ่มคุณภาพและมูลค่าของผลิตภัณฑ์ การพัฒนาบรรจุภัณฑ์ การสนับสนุนเครื่องมือพัฒนาผลผลิตทางการเกษตร การพัฒนาช่องทางการจำหน่ายผ่านตลาดออนไลน์ ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี
อยากให้ท่านทำอย่างนี้ทุกๆปีและให้ท่านไปทุก ตำบลหรือทุกอำเภอที่มีแม่บ้านเกษตรเพราะว่าเราจะได้มีหลากหลายและแม่บ้านเกษตรจะได้ มีความเจริญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพของตัวเองค่ะอยากขอบคุณท่านมากเลยทุกๆท่านที่มาในงานทั้งคณะ อยากขอบคุณมากที่ท่านมาดูแลกลุ่มเราและหวังว่าขั้นทั้งครั้งต่อไปท่านจะยังจะมาเยี่ยมเยียนกลุ่มเราอีกค่ะ
การผลักดันจากคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนให้เกิดการบูรณาการร่วมกันระหว่างกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสันนาเมงและสิ่งสำคัญคือคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในพื้นที่ซึ่งจะมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนต่อไปในอนาคต
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ครับที่ทางสวนะครับลงพื้นที่ไปเพื่อสร้างความเข้มแข็งนะครับให้กับกลุ่มเกษตรกรบ้านสันนาเมงให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ